กุปป้าสวัสดีค่ะทุกคน Virtual idol Aisha มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะทุกคนไอช่าอยู่กับเกม Yarntown นะคะเขาบอกว่าเป็นเกมแบบเป็น Bloodborne เวอร์ชันเวอร์ชันน่ารักน่ารักหน่อยแบบว่าเหมือนเหมือน Bloodborne เขาจะเล่นยากเกินไปนะคะ ก็เลยไอช่ามาเล่นเวอร์ชันที่เป็น แบบ cute ๆน่ารักน่ารักไปก่อนเนาะใช้ปุ่มลูกศรนะคะ ขยับแล้วก็ spacebar เป็นบา roll roll วุ้ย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  เขาบอกว่า Bloodborne ของจริงเล่นยากทีมงานเลยให้ไอช่าแบบ ลองจากอันนี้ก่อนนะคะวุ้ยทุกคน สิ่งนั้น เดี๋ยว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  อ่ะวุ้ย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 ผมจุกผมจุกผมจุกอ้า นี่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 ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดิครับมาดิครับผมชาร์จผมชาร์จแล้วผมชาร์จแล้ว อ้า ไม่ทันเหรอไม่ทันเหรอผมชาร์จแล้วผมชาร์จแล้วผมชาร์จแล้ววิ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตายมาดิมาดิ Bloodborne ก็ Bloodborne นะครับอือหือทุกคนเห็นเห็นข้างล่างไหมคะเยอะแยะเลยอ่ะอุ้ยตัวนี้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 มัน มาดิเละเละ เอ๊ะโอ้ มาดิวาย ปังปุ๊บ ปั๊บ มันมามันมามันมาทุกคนคะทุกคนเห็นสิ่งนั้นไหมคะ ตัวอะไร ตรงไหนตรงไหน ผมผมมาดิครับมาดิครับมาดิครับ อุ้ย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 ทางยาวทางยาวเสร็จผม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  ว้า โอ้ย โอ้ อะไรอ่ะใครยิง โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ้า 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 ยิงอะไรยิงอะไร ยิงอะไรยิงอะไรยิงอะไร อุ้ยสองตัวบ้ามันมาแล้วปะ ว้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอบคุณครับ อุ้ยหมา หมา โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยหิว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 รัวๆเลยครับผมหิวรัวๆเลยครับนี่เนี่ยผมผมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หิวผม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 หิว น่ากลัว อุ้ยหมามันกัดที่สาม step อะทุกคนใช่หิวหิวอีกหิวแล้วหิวอีก ปั๊บ อายะปั๊บ ไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยว ดี๋ยวเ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 ดี๋ยวโอ้โหโอ้โหแป๊บแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอะไรเนี่ยคุณอะไรของคุณครับเนี่ย มานี่เลย ยังไงยังไง เย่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  เย่เย่เย่ ไอ้ ไอ้ รีบรีบรีบไอ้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 ไปหนึ่ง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 ไม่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  no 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 เดี๋ยวมาไม่ได้ดิมาไม่ได้ดิ โอ้โห จองล้างจองผลาญอย่างนี้ได้ไหม อ้าว ได้ได้ได้ก็ได้มันรีใหม่แล้วบ้าปะเดี๋ยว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 โอ้ยสองตัวเดี๋ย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 วพักก่อนพักก่อนแม่บอกแม่บอกให้เธอพักก่อนแม่บอก แม่บอกว่าเจ็บแม่บอกว่าเจ็บมาดิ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 เออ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 โอ้โหเจ็บเจ็บ ทำอะไรอ่ะคุณน่ะ คุณน่ะทำอะไรครับ คุณน่ะทำอะไรครับทำอะไรครับ คุณน่ะทำอะไรครับนี่เนี่ยยิงปังอ้า จุ๊บปั๊บเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้ผมจะโชว์โชว์สเต็ปเทพนั่นหน่อย อ้า อ้า เอ้ยเอ้ยสวยครับสวยครับผมชาร์จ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 เสร็จแล้วไงต่อผมชาร์จเสร็จแล้วผมกิ้งหลบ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 ครับผมมันจะเอื้อเอื้อเอื้อไปดิไปดิครับไปดิครับไปดิครับ เฮ้ยไม่เท่าไหร่เราเราต้องอยู่อย่างนี้เหรอ อ้า โดนทีนึงนี่ตายแน่เลยทุกคน เอ้ยยุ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 ยอ่ะอ่ะอ่ะออกไม่ได้ด้วยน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 ะพลังพลังแห่งวัวช่วยนะคุณไม่เคยเห็นหรอกครับคุณแหวแหวตัวอะไรแหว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  Bloodborne ก็ Bloodborne ดิครับมันโอ๊ย ไม่ไม่น่าไม่น่าเลยไม่น่าเลยเอ้ยโอ๊ยเจ็บ โอ๊ยผมผมผมผิดไปแล้วครับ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 เออ เออสวยครับสวยครับอย่างนั้นแหละครับ อย่างนั้นไปเรื่อยครับสวยครับเอื้อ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  จริงๆแล้วช่างก็เล่นเกมเก่งนะครับจริงๆแล้วช่างก็เอื้อ ช่างก็เอื้อช่างก็เอื้อช่างก็เอื้ออาจารย์อาจารย์มาใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงความจริงเอื้อเอื้อเอื้อฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่าปัดปัด โอเคค่ะวันนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนละกันเนาะ ไหนๆก็แบบว่า กำจัดน้องได้แล้วน้องแบบน้องไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เลยอะไม่ไม่ไม่น่ากลัวเท่าอะไรนะเท่าตัวที่มันที่มันยิงปืนได้แล้วก็ตัวที่มันเป็นสิงโตอะค่ะทุกคนอันนั้นแบบวาดเอาแบบว่ำว่ำว่ำตัวที่เป็นหมาคือแบบกัดทีนึงแบบเล่นจะผมแทบแทบขาดโอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ไอช่าด้วยนะคะกิ้งกิ้งสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายเย้ ไม่ค่ะ ไม่ทีมงาน ไม่เอาของจริงนะคะ อันนี้ก็เกินพอแล้ว แอปพลิเคชัน Aisha Plus ที่ Aisha จะส่งความสุขไปให้ทุกคนทุกที่ทุกเวลาที่คุณต้องการ เปิดให้ดาวน์โหลดได้แล้วทั้งใน Android และ iOS นอกจากนั้นก็ยังมีสติกเกอร์ไอช่าน่ารักแบบสมมาตร สามารถซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Store ใช้แล้วเหมือนมีไอช่าอยู่ด้วยในทุกแชทเฮ้มาแผ่ขยายอาณาจักรกุปป้าไปด้วยกันนะคะ